ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เจอผมอีกแล้ว ผมไทซังเองนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่า มีน้องคนหนึ่งนะครับ มาบอกว่า ให้ผมจูบพม่ากับกัมพูชาอย่างนั้นเหรอ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปตามพม่ามาก่อนนะ โอเค ตอนนี้ผมได้ไปเรียกพม่ากับกัมพูชามาเรียบร้อยแล้ว น้องเขาบอกว่าให้จูบพม่าก่อน โอเค โอเคครับ ต่อไปจูบกัมพูชาใช่ไหมครับ โอเค โอเคครับ ผมจูบครบคนหมดแล้วครับ ซึ่งถ้าผมจบคลิปไปบอกเลยว่าผมต้องโดนแน่ๆ เออ มีอะไรกันเหรอครับ ผมว่าผมโดนแน่ๆ ผมว่าผมตายแน่ๆเลย ผมตายซะที่ไหน อาจจะ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย